สวัสดีครับทุกคนและในวันนี้ครับ ผมจะมาบอกว่าทำไมช่วงหลังผมถึงไม่ค่อยลงคลิป Minecraft นะครับ สาเหตุก็คือผมอยากจะเล่นเกมอื่นๆ นอกจาก Minecraft ให้ครบทุกเกม ซึ่งก็จะมี Miracle File Lonely Planet Lonely Planet Arcade Super Lonely Planet A Reaction เกม V6 ตัว Feeding Frenzy 1 Feeding Frenzy 2 Zuma Deluxe Zuma Revenge Freeway เกม High Dash Rabi-Ribi Rolling Sky Turtle Odyssey ไม่รู้อ่านถูกปะนะ Turtle Odyssey 1 Turtle Odyssey 2 Moosh Burger Shop 2 แล้วก็ Limbo นะครับ ทั้งหมด 19 เกมนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมเล่นไปแล้วทั้งหมด 16 เกมนะ จะขาดอยู่ 3 เกมนั่นก็คือเกม Moosh ซึ่งก็ใกล้จะเล่นจบแล้วนะ ส่วน Burger Shop 2 และ Limbo เนี่ย เกมมันสั้นเล่นแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แล้วถ้าเกิดผมเล่นเกมทั้งหมด 19 เกมเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะทำอะไรต่อ ผมจะกลับมาเล่นเกม Minecraft ต่อครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในช่องของผมเนี่ย เกม Minecraft กับเกม Mini World Block Art และ Minecraft Mod Pack 3 ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์หลักที่ผมจะเล่นอยู่ตลอด ส่วนอีก 19 เกมที่เหลือผมแค่จะเล่นลง YouTube ให้ครบทั้ง 19 เกมเฉยๆครับ พอครบทั้ง 19 เกมแล้วก็จะกลับมาเล่น 3 ซีรีส์หลักเหมือนเดิมครับ แล้วคลิป Minecraft ชีวิตรอดตอนที่ 12 ผมลงไปเมื่อ 9 พฤษภาคม 65 แล้วถ้าถามว่าจะลงตอนที่ 13 เมื่อไหร่ ผมจะลงตอนวันที่ 9 มิถุนายน 65 นะครับ ผมเห็นว่าผมไม่ได้เล่น Minecraft ชีวิตรอดมา 3 สัปดาห์แล้ว ผมก็เลยตั้งใจให้มันครบ 1 เดือนพอดี แต่มันไม่ได้มีแค่เหตุผลนี้เหตุผลเดียว อีกเหตุผลอย่างอื่นก็คือผมจะเล่นเกมทั้ง 19 เกมให้ครบก่อน พอครบทั้ง 19 เกมแล้วก็จะกลับมาเล่นเกม Minecraft เหมือนเดิม ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ Minecraft เวอร์ชัน 1.19 อ่ะเขาจะปล่อยมา Mojang อ่ะจะปล่อยมาให้เราเล่นตอนวันที่ 7 มิถุนายน 65 นะครับ เวลา 5 ทุ่มเวลาไทยนะครับ ก็ตีเป็นวันที่ 8 มิถุนายนแล้วก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งก็ใกล้กับวันที่ผมจะกลับมาเล่น Minecraft พอดี ผมก็เลยจะเล่นในวันที่ 9 มิถุนายนนั่นเองครับ ก็ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับนะ ผมก็แค่มาบอกเฉยๆครับว่าทำไมไม่ค่อยลงคลิป Minecraft แล้วจะลงวันไหนนะ ก็ตามนั้นแหละครับ ผมจะลงอีกทีตอนวันที่ 9 มิถุนายน 65 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ